AES CLASS Clinic ร่วมงานเปิดตัว AviClear The Future of Clear Skin ในฐานะ The First AviClear Provider Group ซึ่งเป็นผู้ให้บริการ AviClear เป็นกลุ่มแรกในประเทศไทย ซึ่งเป็นนวัตกรรมเลเซอร์รักษาสิวเครื่องแรกของโลก ที่ได้รับการรับรองจากหลายหน่วยงานสากล รวมถึง US FDA และ Thai FDA โดยเทคโนโลยี AviClear นี้ได้รับความสนใจอย่างมากในวงการแพทย์ความงามทั่วโลก งานนี้จัดโดยบริษัท แอสตราโก เมดิเคิล เน็ตเวิร์ค จำกัด ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 40 แห่งการเป็นผู้นำธุรกิจเครื่องมือแพทย์ ด้านผิวหนังและความงามที่นำเข้าสินค้าชั้นนำจากทั่วโลก
โอเคครับ ก็ S CLASS Clinic นะครับ อาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อนี้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราเพิ่งจะมีการควบรวมคลินิก 2 คลินิกเข้าด้วยกันนะครับ ก็คือพงศักดิ์คลินิกกับผิวดีคลินิกนะครับ ซึ่งพงศักดิ์คลินิก เดิมเนี่ยเราจะโดดเด่นในเรื่องของการ ยกกระชับนะครับ ส่วนผิวดีคลินิกเนี่ยเขาจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการรักษานะครับผิวพรรณนะครับ เมื่อเรารวม คลินิกทั้ง2คลินิกมาเป็นหนึ่งเดียวแล้วนะครับ เราก็เลยเป็นคลินิกที่มีความเชี่ยวชาญในด้านของการรักษา ผิวพรรณและก็ยกกระชับนะครับ ซึ่งด้วยประสบการณ์ของแพทย์ทั้ง2คลินิกครับ เรามีประสบการณ์กว่า 3 ทศวรรษนะครับ ที่เปิดให้บริการมาจนถึงปัจจุบัน อย่างอื่นก่อนนะครับ ก็คือตลาดสิวครับ เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับ ซึ่งปัญหาสิวเป็นปัญหาที่เป็นเหมือนพื้นฐานของหลาย ๆ ปัญหาของผิวพรรณ ลูกค้านะครับ ทุกช่วงวัยเลยนะครับ ซึ่งตลาดสิวเนี่ย เดิมทีจะไม่ค่อยมีเรื่องของเทคโนโลยีในการรักษาเนี่ยเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับ แต่เหตุผลที่เราสนใจตัว AviClear เนี่ยเพราะว่าตัว AviClear นะครับเป็นเครื่องมือเลเซอร์ตัวแรกนะครับที่นำเลเซอร์มาใช้ในการรักษาสิว ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน ในมุมมองของผู้บริหารนะครับ เรามองว่าตัวนี้เป็นเหมือน game changer ที่จะมา disrupt การรักษาสิวในอดีตไปเลยนะครับ และประกอบกับตัวผลลัพธ์การรักษาของ AviClear ครับที่ได้มาตรฐานเป็น Gold Standard นะครับ มี US FDA รองรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลลัพธ์การรักษาที่สามารถรักษาปัญหาสิวได้ทุกระยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะ mild to severe นะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ ผลลัพธ์ที่มันอยู่ยาวนาน 2 ปีนะครับ เป็นอย่างน้อย ซึ่งทำให้เราค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า ตัวผลลัพธ์ของ AviClear เนี่ยจะมาสามารถตอบโจทย์การรักษาผิวพรรณให้กับลูกค้าของ S-Class ได้ โอเคครับ ก็ด้วยความที่ S-Class Clinic เรานะครับ มีประสบการณ์ในการรักษาปัญหาผิวพรรณของ คนไข้นะครับ มายาวนานกว่า 30 ปี เมื่อประกอบกับเครื่องมือ AviClear ที่ เราเป็นคลินิก 10 คลินิกแรกนะครับ ที่ได้นำเข้าตัว AviClear มารักษา มันก็จะทำให้ ผลลัพธ์ของการรักษานี่ครับถูกผนวกเข้าด้วยกันระหว่างประสบการณ์ในการประเมินเคสคนไข้ของลูกค้าที่มาจากคุณหมอของเราที่มีประสบการณ์ แล้วก็บวกกับวิธีการรักษาจากเครื่องมือตัวใหม่เนี่ยครับมันจะทำให้ผลลัพธ์ ของคนไข้อะครับที่ได้รับการรักษาจากเราไปแล้วเนี่ยย่อมส่งผลลัพธ์ที่สูงและคาดหวังได้แน่นอนครับรวมถึงตัวสาขาเราที่มีครอบคลุมกว่า 18 สาขานะครับก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับที่สามารถเลือกสาขาที่ใกล้บ้านมารักษาแล้วก็มาใช้บริการของคลินิกเราได้
เรื่องของสิวเป็นปัญหาที่เป็นมาตลอดระยะเวลายาวนานนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นนะคะหรือว่าวัยกลางคน หรือแม้แต่อายุเยอะๆหน่อยบางคนก็เป็นสิวได้ ทีนี้ผ่านมาตลอดเวลา 30 ปีของผิวดีคลินิก S CLASS และพงศักดิ์คลินิกนี้ เรารักษาสิวกันมาโดยตลอด แล้วเราก็มีเทคโนโลยีในการช่วยรักษาสิวต่างๆนานา แต่ว่าเทคโนโลยีของ AviClear เนี่ยเป็นตัวล่าสุดที่พิสูจน์และก็ได้รับการรับรองจากทั้งอย.ของอเมริกายุโรปและทั่วโลก ว่าสามารถที่จะทำให้ต่อมไขมัน เปลี่ยนแปลงทำให้สิวหายได้ ใช้และก็ระยะเวลาที่หายนี่ยาวนานถึง 2 ปี ตัว AviClear นี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เป็นเลเซอร์ที่ช่วยในการรักษาสิวได้อย่างยาวนานนะคะ แล้วโดยการที่ไปทำงานที่ต่อมไขมันทำให้ต่อมไขมันมีขนาดที่เล็กลง แล้วก็ไม่ค่อยเป็นสิวนะคะ จะพบว่าหลังจากรักษาแล้วเนี่ยการหายของสิวอยู่ได้ยาวนานถึง 2-3 ปี แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่หายได้ขึ้นมาถึง 97% เลยค่ะนะคะผลลัพธ์ที่ได้เราคงไม่ใช้ AviClear ในการรักษาคนไข้ทุกคน เราก็จะเลือกเคสที่เหมาะสมก็คือหมายถึงว่าถ้าในกรณีที่เด็กที่เป็นสิวมาใหม่ๆ เป็นมาไม่นาน แล้วก็ไม่ได้เรื้อรังรักษาง่าย เราก็จะใช้วิธีการรักษาแบบ conventional ที่เรารักษากันอยู่แล้ว จะมีการเจาะสิว กดสิว หรือไม่ก็ใช้เลเซอร์ หรือไม่ก็ใช้มือใช้เข็ม แล้วก็มียา แล้วก็มีนวัตกรรม 2-3 อย่างที่เราใช้มาตลอดเวลา ซึ่งก็ได้ผลดีใช้เวลาในการรักษาประมาณเดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือนก็หายแล้ว เราจะใช้ AviClear เทคโนโลยีล้ำล่าสุดนี้ ในกรณีที่ดื้อต่อการรักษา เรารักษาแล้วสิวก็ยังเป็นไปหาย แสดงว่าต่อมไขมันเขาดื้อต่อการรักษา เราก็จะใช้ตัว AviClear ความยาวคลื่นที่ 1,726 นาโนเมตรนี้ในการมาช่วยควบคุมต่อมไขมันให้ทำงานได้ดีขึ้น สิวก็จะหายไปโดยที่ไม่มีผลกระทบต่อเซลล์ผิวหนังโดยรอบ ปลอดภัยและเห็นผลยาวนานถึง 2 ปีค่ะ AES CLASS Clinic เนี่ยค่ะประกอบด้วยผิวดีคลินิกและพงศักดิ์คลินิกนะคะเรามีทีมแพทย์ที่ดูแลทางด้านปัญหาผิวหนังทุกอย่าง รวมทั้งปัญหาทางด้านเรื่องต่อมไขมันก็คือเรื่องของสิวแผลเป็นนะคะแล้วก็รวมทั้งรอยสิวด้วยนะคะแล้วก็เราจะเลือกการรักษาที่ปลอดภัยที่สุดแล้วก็ได้ผลดีที่สุดกับคนไข้ถ้าเกิดคนผู้มารับการรักษากับเราปัญหาไม่เยอะเราก็จะใช้ การรักษาแบบธรรมดาในการรักษา ยกเว้นว่าถ้าดื้อต่อการรักษาเราถึงจะนำมาใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดปัจจุบันนี้ในการรักษาสิวคือ AviClear ค่ะ